จ๋าอยู่ไหน เรียกพ่อจ๋าเรียกพ่อจ๋าก่อน พ่อจ๋า พ่อจ๋าพ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋า ให้เรียกพ่อจ๋าก่อน เรียกพ่อจ๋าก่อนลูกพ่อจ๋าก่อน ไหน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 โยกโดยโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายมีกระทืบขาด้วย หนูเก่งจังเลยหนูเก่งจังเลย
คนนี้จะเรียกป้าป๋าไหมแม่
ใช่ไม่เรียกป้าป๋า
อ๋อคนนั้น
นั่น
เออเห็นเพิ่นเห็นรูปป้าป๋า
ป้าป๋านี่ไงนี่ป้าป๋าอยู่ตรงนี้ ป้าป๋า ป้าป๋าชี้ค่ะนี่
ป้าป๋าไหนคะป้าป๋า
นี่ป้าป๋า
เออ
ป้าป๋า น่ารักไหม
แต่พออีกผู้นึงสิเรียกพ่อจ๋า
จ้า
อ๋อ
คนหนึ่งจะเรียกพ่อจ๋า แต่คนนี้จะเรียก บอกให้พ่อจ๋าคนนี้ก็บอกป้าป๋า ป้าป๋าป้าป๋า ป้าป๋าฮับฮับ
อ่ะเก็บป้าป๋าเก็บรูปป้าป๋า
เอารูปไปก่อนเอารูปป้าป๋าไว้ก่อน ป้าป๋า ป้าป๋ากับ ป้าป๋า หนูทำไมน่ารักอย่างนี้หนูทำไมน่ารักอย่างนี้ หนูทำไมน่ารักอย่างนี้ หนูทำไมน่ารักอย่างนี้ เอาไว้โว้ย ป้าป้าแหละป้าป้าอยู่นั่นแหละ ป้าป้าจ๋า ป้าป้า หนูรักป้าป้าไหมหนูรักป้าป้าไหมลูกหนูรักป้าป้า ป้าป้าไหนแม่แอนน่ะ มามี มามีก่อน ป้าป้า มามี พูดเป็นไหมมามีอ่ะ มามี แม่จ๋า ไหนแม่จ๋าอยู่ไหน ป้าป้า ป้าป้าหวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าป้าป้าก่อนหวัดดีจ้าก่อนทุจ้า หวัดดีจ้าก่อนทุจ้า อุ้ย ป้าป้า ป้าป้าจ๋า ป้าป้าจ๋า ฮะ อุ้ย อุ้ย